ปลาส่งมะม่วงสุกเนาะ มะม่วงไข่ ปลาจุจี จุจี อันนี้ตาวเนาะ ดอกกระเจียว
ดอกกระเจียวซอยได้ดอกกระเจียวซับมาใหม่
ดอกกระเจียว โอ้แมงชานี่
หมูน่ะ
โอ้ ปลาตกงูสิงแห้ง สบายดีพี่น้องหมดสุขทุกคนเนาะตอนนี้ปากซอนก็เดินทางมาฮอด บ้านนาเมืองอุทุมพรแขวงสะหวันนะเขต หรือว่าตลาดขายอาหารธรรมชาติบ้านนาเนาะ ติดแคมทางเลขเก้า ทางไปเสียโปนครับพี่น้อง คลิปนี้สิพาพี่น้องมาแวะเบิ่งอาหารป่าหรืออาหารธรรมชาติเนาะ อยู่ที่ตลาดบ้านนา มาเบิ่งว่าตลาดนี้เพิ่นจะขายอย่างไรในช่วงฤดูแล้งเนาะ ปากซอนเคยพาพี่น้องมาแวะหลายเทื่อละ พอดีกายทางก็สีพาพี่น้องแวะเบิ่งเลยเนาะ ส่วนหลายก็เป็นอาหารธรรมชาติกบเขียดกุ้งหอยปูปลาอาหารตามฤดูกาลเนาะหมักถั่ว หน่อไม้ เบิ่งก่อนเนาะ อ๋อ หมักม่วง ปลาส้มมะม่วงสุกเนาะ มะม่วงไข่ เอ่อ มะม่วงไข่หมักไฟหวานบ่ไฟ
เออ มะม่วงนี่ก็ว่าลูกสิบพันนี่จะสี่โมงลูก
ผู้สิบพัน
เออ เอาให้มันตู้ให้ลูกมันตู้เก็บมะม่วงอะไรเงินจะกิน
อ๋อผู้สิบพัน ผู้ใหญ่ใช่
เอาไปใหญ่หน่อยกว่านั้น
มันบ่เน่าบ่
บ่
ดอกกระเจียว
เอาไปไหนนะ
เบิ่งก่อนใจหน่อย เอาคู่หนึง
ไม่ได้บ้าง
เอาคู่หนึง หมักม่วงกับมะม่วงไข่ผู้สิบพันก็บักลา
มักไปหวานไง
ม่วงพัน อะไรเงี้ย
ไฟพงเท่านั้นไฟ
จริง
ลงสิบคือกัน
หวานหรือเปล่า
พงก็เรื่องมาไฟ
ไปนี่ ไปทางนู้น
เอาบักไฟพงนึง
มาเที่ยวเลยว่ะ
เบิ่งก่อนเบิ่งใจหน่อยก่อนทงเท่าไรก่อนกระเทียม ทงสิบ
ไม่ได้
อ่า
เอาไม่ได้มั้ง
ตรงดอกกระเจียว เบิ่งก่อนจังหน่อยอย่างรอพันก่อนมันนี้ เอาไว้ป้าก่อนเนาะ
เนื้อกระบวนอ่ะ
ยามมันเหี่ยวนะสิสิไปเที่ยวอยู่ บ่เหี่ยวบ่
มาใหม่ๆ
อ๋อดอกถั่วงามขนาดเนาะมักถั่วนะ
หัวลาย
อืม มักถั่วยอดมักบวบ งามขนาด อาหารบ่ค่อยหลายเนาะช่วงนี้เนาะยามแลงนะ มีมักม่วงมักไฟ มักแตงอ๋อจุจี้ กุดจี่ อ๋อ งามขนาดเลย กุดจี่กุดจี่ เอาแล้วเบิ่งซื่อ หมักคอแลน คอแลนกุดจี่หมักไฟ อันนี้ตาวเนาะ ตาวเอาไว้ใส่เฮ็ดแกงเฮ็ด อ้อมเนาะ ลำใหญ่ขนาดเลย ดอกกระเจียว
ดอกกระเจียวซอยได้ดอกกระเจียวซักมาใหม่ หาได้
สามถุงเศร้าห้าอ๋อดูขายชื่อเนาะ สามถุงเศร้าห้าหมดบ่แต่ละมือน่ะ
เนาะ
หมดโอ้เลยเลย
มัดมือ
พักละพักละโอ้แมงชานี่
หมูนะ
โอ้ ป้าดงูสิงแห้ง โอ้ตลาด งูสิงแห้ง
เออตลาดตีนจะเดินแหลมจะอยู่ลมนะ
โดยโดยโดย ข้างหน้าเป็นขายเป็ดขายไก่เนาะ เป็ดลาดไก่ลาด เอาไปเลี้ยงเอาไปต้มเอาไปปิ้งก็ได้ มีกบ กบใหญ่นะ อ๋อ หวายอ่อนหอยจูบหมักบัวก็มี หมักบัว หมักแตง ดอกกระเจียวยามเนี่ยหลาย หน่อไม้แหนงมันบ่
หากันห้า
แหนงมันบ่
แรงมันไม่ชอบ
พอแล้ว ไม่เท้าเลย
ไม่ขาวเลยเลย
มามันบ่
ซื้อได้ขายมาเด้อ เบิ่งบัตรบัตรกลับก่อน อันมันยังเราจะมาแวะเติม ไปบุญก่อน สองทง มะม่วง โอ้ งัวให้พิธา มันกินพิธา งัวกินซีนบ่ มะม่วง <laughs> มะม่วงก็กินเนาะงัวนี่ก็ได้ แวะอุดหนุน พี่น้องเฮาจักเล็กจักน้อยเนาะ อยากได้อยากซื้อหลายอยู่แต่เงินเฮาก็บ่หลายปานใดพี่น้อง ซื้อตามกำลังที่เฮามี โอเคเนาะพี่น้องเดินทางต่อ ยังบ่ฮอดจุดหมายปลายทางเทื่อ ตอนนี้บ่าวสอนเดินทางมาฮอดบ้านสะพังแก้วทางแยกไปบ่อหินกาว เมืองจำพร บ่อหินกาวสิบกิโลเมตรพี่น้องนี่เขาเจ้าติดป้าย โอเคเนาะพี่น้องเดินทางต่อ จากที่บ่าวสอนอ่าพาพี่น้องแวะ ตลาดอาหารธรรมชาติบ้านนาเมืองอุทุมพรแขวงสะหวันนะเขต ตอนนี้บ่าวสอนเข้าเขตเมือง อาจสะพังทองแล้วเนาะ แล้วก็สิไป เมืองจำพรต่อมีทางแยกอยู่บ้าน บ้านอย่างกี้นี่พี่น้องบาวสอนลืมเมื่อกี้เนาะ ทางแยกไปทางบ่อหินกาวนี่ ประมาณสิบกิโลเมตร เส้นทางเส้นนี้ก็จะซอดไปฮอดพุ่นแหละ แจ้งก็ เมืองจำพร ไป ลงลิงไปหอไตรปิฎก ฮอดเมืองชนพุ่นแหละพี่น้องเลย บรรยากาศตอนนี้อากาศร้อนอบอ้าวพี่น้องเลย ซ้ำ ระยะบุญเดือนห้า อากาศร้อนขนาดเลยเนาะบ่มีท่าทีว่าจะหนาว มาคนเดียวพี่น้อง ที่ปากซอนก็เดินทางมาฮอดบ้าน บ่อหินกาวเนาะ เดินทางมาฮอดบ่อหินกาว แต่ว่าหมูซื้อบ้านแท้เพิ่นจักบ้านหยัง ลืมเมืองปลายเนาะพี่น้อง บ้านนี้ถือว่าเจริญพอสมควรเลย มีบ่อหินกาว มีโรงงาน ก็มีตลาด ตลาดใหญ่แล้วก็มีตลาดนัดพร้อมพี่น้องเลย ตลาดนัดนี่เพิ่นมาจะเปิดทุกๆตอนเช้าวันพฤหัส บ่อหินกาวอยู่ทางเบื้องซ้ายมือ เป็นบ่อหินกาวใหญ่ อยู่ในแขวงสะหวันนะเขต เส้นทางอยู่บ่อนี้ก็ทางงามทางดีทางซื่อไปพี่น้อง สุดสายหูสายตาเลย ใกล้สิฮอดเมืองจำพรแล้ว อ๋อบ้านสีบุญเฮืองพี่น้อง บ้านสีบุญเฮือง หรือหลายคนมักเอิ้นว่าบ่อดินกาวแหละ คือบ้านแท้ๆมันบ้านสีบุญเฮือง บ้านใหญ่ บ้านดัง บ้านเพิ่นว่าบ้านใหญ่ยาวเหยียด สุดเส้นทางเนาะ ทางวันนี้ซื้อขนาดไหนพี่น้องเลย ซื้อปึ๊ด จนฮอดพอแล้วตรงเลงผม พี่น้อง ทางซื้อขนาด ทางดีเลย ระวังแต่ซัดเท่าไหร่ งัวควายนะแม่ เขาเจ้าปล่อยงัว ตามแคมทาง นั้นงัวข้ามทางข้ามอย่างละเอาบ่ทันพี่น้องเลย ทางซื้อขนาดวันนี้ แต่นี่หาดงเล้งหาบ้านหนองลำจันกับบ่ไกลเพราะบ้านใด อาจจะบอกว่าสามกิโลเมตรดอกพี่น้อง รถไถนะกำลังจะไปสวน เดี๋ยวน้องพี่น้องเนี่ยก็เป็นคลิปภาพบรรยากาศเนาะเราสอนกำลังเดินทางไป บุญบั้งไฟ อยู่บ้านหนองลำจัน เมืองจำพรแขวงสะหวันนะเขต ระหว่างทางเก็บภาพบรรยากาศให้พี่น้องเขาได้เบิ่งได้ชมกันเนาะหลาย บอนหลายที่ หลายสิ่งหลายแนวพี่น้องเลย ทั้งงานบุญแน่ทั้งไปหายูทูบเบอร์แน่แล้วก็ไป แวะตลาดนัดของป่าแน่ตลาดของป่าเนาะเบิ่งของอยู่ของกินพี่น้องเลย โอเคเนาะพี่น้องมาฮอดนี้บาซอนที่ขอปิดคลิปนี้ไว้ซ้ำนี้ก่อนเนาะ แล้วเราไปพบกันอยู่ที่งานบุญบั้งไฟ อยู่ที่ บ้านหนองลำจันอยู่ที่วัด บ้านหนองลำจันเนาะหรือว่าหอไตรปิฎกนั่นแหละ อ๋อสำหรับคลิปนี้ขอให้ทุกท่านอยู่ดีมีแห้งโชคมาเงินคำร่ำรวย สบายดี